สนับสนุนโดยน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับแคนในรายการนอกรอบครับคุณผู้ชมครับพี่เปิ้ลจารุณีสุขสวัสดิ์นักแสดงคุณภาพมากประสบการณ์ที่ได้สร้างชื่อเสียงไว้ในวงการบันเทิงอย่างมากมายจนเธอถูกขนานนามว่าเป็นราชินีจอเงินและล่าสุดกับผลงานการแสดงละครโทรทัศน์เรื่องปีกมารซึ่งบทบาทที่นักแสดงคุณภาพท่านนี้ได้รับเธอถึงกับเอ่ยปากบอกว่าเป็นบทที่หนักมากๆครับแต่ว่าจะเป็นเพราะอะไรช่วงหน้ากลับมานอกรอบกันครับ
ถือว่าเป็นงานหนักนะสำหรับพี่เรื่องนี้หนักมากค่ะก็เคยเป็นแม่แป๊บๆอะค่ะแล้วพอนี้ต้องเป็นทั้งเรื่องแล้วลงลึก
ค่ะ
ก็ค่อนข้างจะยากนิดนึง
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนอยู่กับแคนในรายการนอกรอบครับคุณผู้ชมครับพี่เปิ้ลจารุณีสุขสวัสดิ์นักแสดงคุณภาพมากประสบการณ์ที่ตอนนี้กำลังมีผลงานการแสดงละครโทรทัศน์เรื่องปีกมารในบทสลักแม่ที่รักลูกอย่างสุดหัวใจซึ่งถึงแม้พี่เปิ้ลจะเคยเล่นบทแม่มาบ้างแล้วแต่ว่าบทแม่ที่มีปมความหลังอย่างสลักกลับเป็นบทที่หนักมากๆสำหรับพี่เปิ้ลแต่ว่าจะเป็นเพราะสาเหตุใดวันนี้ครับพี่องค์กรกิจจะพาเราไปนอกรอบกับพี่เปิ้ลจารุณีถึงบทบาททางการแสดงในละครปีกมารกันครับ
ปีกมารผลงานการแสดงละครโทรทัศน์เรื่องล่าสุดของเปิ้ลจารุณีสุขสวัสดิ์ในบทสลักแม่ผู้รักและเทิดทูนลูกชายอย่างผู้ชายสุดหัวใจจนเมื่อสไลลาได้เข้ามาแต่งงานกับลูกชายตนสลักจึงคิดไปว่าสไลลากำลังจะมาแย่งชิงความรักไปจากอกเธอจึงพร้อมที่จะสยายปีกของผู้เป็นแม่เพื่อเรียกร้องความสนใจโดยไม่คิดว่านั่นเป็นจุดเริ่มต้นแห่งปัญหาที่ทำให้ชีวิตของลูกชายที่เธอรักยิ่งต้องพบเจอกับความเจ็บปวด
ถือว่าเป็นงานหนักนะสำหรับพี่เรื่องนี้หนักมากค่ะเพราะว่าก็เคยเป็นแม่แป๊บๆอะค่ะแล้วพอนี้ต้องเป็นทั้งเรื่องแล้วลงลึก
ค่ะ
ก็ค่อนข้างจะยากนิดนึงเนื่องจากว่าเราเราไม่มีลูกนะคะสลักก็มีความเสียใจจนได้ก็เป็นความฝังใจเป็นปมด้อยเลยล่ะว่าอยู่ๆสามีทิ้งทิ้งไปทั้งที่ลูกยังเล็กๆอยู่น่ะทีนี้การที่เลี้ยงลูกมาคนเดียวเนี่ยก็ทำให้จะหายใจเข้าหายใจออกก็ต้องเป็นลูกชายวันหนึ่งลูกบอกว่าจะแต่งงาน โอ้
ผมกับสไลลาจะแต่งงานกันครับ
ก็ต้องอาศัยผู้กำกับที่สุดเลยค่ะค่ะเพราะว่ายอมรับว่าบางทีมองตื้นไป
ค่ะ
สลักเนี่ยนะด้วย character มันใครดูก็เกลียดพอพี่เปิ้ลมาเล่นเนี่ยวิธีการแสดงของแกเนี่ยนะดีเกินคาดอุ้ยทำไมมันร้ายจังเลยอ่ะแต่ว่าในความร้ายนั้นน่ะเราสามารถอมยิ้มกับไอ้ความร้ายนี้ได้ซึ่งอันเนี้ยต้องยอมเลยว่า แหมพี่เปิ้ลแก แกฝีมือจริงๆ
พี่เปิ้ลจารุณีร้ายค่ะร้ายคือไม่คิดว่าจะมีใครสามารถได้ขนาดนี้มาก่อนอย่างเช่นแบบมาถึงเสร็จปุ๊บอุ้มลูกเราไปเลยแบบโอ๊ยฉันจะเลี้ยงแบบเป็นคนที่แบบไม่สนใจใครเลยยกเว้นตัวเอง
พี่เปิ้ลเก่งมากครับ สิ่งที่พี่เปิ้ลพูดเนี่ย พี่เปิ้ลพูด พี่เปิ้ลต้องสื่อให้รู้ว่า แม่เนี่ย รักเนี่ย ไม่อยากสูญเสียความรักลูก
สัญญาสิภูอย่าทิ้งแม่อยู่กับแม่ตลอดไปนะลูก
ครับ แม่
ปัญหาของแม่แม่ลูกๆเนี่ยมันมีอยู่ตลอดนะคะสมัยนี้เรื่องราวทุกอย่างมันแรงขึ้นแต่สิ่งที่ไม่เปลี่ยนเลยก็คือความรักที่แม่มีกับลูกแต่มันจะทำยังไง ให้แม่เนี่ยเป็นแม่ที่สามารถ เป็นแม่พระของลูกได้จริงๆ ฝากถึงคุณแม่ทุกๆท่านนอกจากความบันเทิงแล้วคงจะได้ประโยชน์อีกมากมายยังไงก็ฝากปีกมารของเราด้วยค่ะ
วันนี้หมดเวลาของรายการนอกรอบแล้วครับ สวัสดีครับ